ตัวนี้จะเป็นโปร่งไฟฟ้าทรง Tele นะครับผมแพ้ใจเย็นเอาตัวอันนี้ก่อน
คิวมันเยอะจริงๆไม่รู้จะเอาตัวไหนตัวนี้โคตรสุดยอดเลยเนี่ยดู
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูเป็นเจ็ดอ่ะนี่ก็รถยนต์อ่ะสีม่วงเนี้ย
โอเค เหมือน feel ไฟฟ้าเลยคออะไรพวกนี้เนาะ สวัสดีครับทุกคนผมเต้เต้ Rock You นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ BNK Music Mall นะฮะน้ำแพ้ครับผมบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างน้ำแพ้
ครับ โอ้บรรยากาศตอนนี้กำลังคึกคืนเลยเนี่ยคนเลือกกีต้าร์กันเต็มไปหมดเลยในร้านอ่ะ
อ่ามีเด็กนักเรียนมาเลือกกีต้าร์นะครับผมเมื่อกี้เห็นพี่น้อยลองกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าอยู่เดี๋ยวจะเข้าไปดูพี่น้อยว่าเป็นไงบ้างนะครับผม
อืม อืมอืมเยอะเยอะ
นะฮะ
เริ่มวุ่นวายแล้ว
ก็จะมีหลายแบรนด์นะครับของทาง BNK นะครับ BNK Music Entrance เนี่ยนะครับคือเดียวกันนะครับผมนะฮะก็จะมีทั้งโปร่งไฟฟ้ากลองเบสมีอุปกรณ์เครื่องดนตรีครบวงจรนะฮะ นี่นะครับพี่น้อยกำลังลองคาซุกิตัวนี้จะเป็นโปร่งไฟฟ้าทรง Tele นะครับผมลองให้พี่น้อยเล่นคอร์ดเล่นโซโล่ดูนะครับ
เนี่ยกีตาร์ของแบงค์เอ้ยโอ้สวยเว้ย อ๋อนี่เต้เต้ นี่ตัวนี้มาใหม่อีกแล้วนี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ใจเย็นเอาตัวอันนี้ก่อน
คิวมันเยอะจริงๆมันเยอะมันเยอะกีตาร์มันเยอะไม่รู้จะเอาตัวไหนตัวนี้โคตรสุดยอดเลยนี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูเป็นเจ็ดอ่ะนี่ก็รถยนต์อ่ะสีม่วงเนี้ย
โอเค อ่าอ่าอันนี้สวยสวยเดี๋ยวนะเราอยู่กันตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงคือ
เหรอมันเป็นยังไงเนี่ย เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกบิดวินเทจด้วย
แล้วแล้วแพ้เดี๋ยวก่อนไวเลสมันอยู่กับมาแพ้อยู่ไง
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ขอโทษทีโทษที
นี่นะครับทุกคนจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นโปร่งไฟฟ้านะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยโปร่งหรือกีตาร์ไฟฟ้านะครับมันผสมกันเป็นทรง Tele นะครับอ่าทุกคนดูใกล้ๆนะเห็นนะหัวเป็น
ดีงานดี สวยอะไร
Tele เลยนะครับลูกบิดเรียงกันนะฮะแล้วก็ดู body นะครับ
เนี่ยคอดีเลยเนี่ยเนี่ยคอคอคอ standard เลยเนี่ยเป็นเรื่อง standard เลย
นี่ดูสเปคกันอย่างละเอียดนะครับคร่าวๆก่อนนะคลิปนี้ค่อนข้างจะ
ไอ้ไอ้นี่มันอยู่ ใหม่อยู่ด้วยนู่นไง
real นิดนึงนะครับพี่จีครับผมบอไม้ body ครับไม้ body
อันนี้เป็น Cynico ครับผม Cynico นะครับมันจะมี สอง รุ่นนะครับ เป็นโคโคโบโลกับ Cynico นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นมะฮอกกานีทั้งตัวนะครับผมสวยมากครับนี่สวยมากเลยนะครับตอนนี้ยอดเยี่ยมมาก
เมื่อกี้พี่น้อยตีคอร์ดแล้วเนาะเดี๋ยวลองแบบ picking ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอา wireless นี้ไปจ่อหน้าตู้นะ
ขอขอแจมตั้งหน่อยได้ไหมเนี่ยโชว์โชว์กีตาร์ดูความงามของกีตาร์เนี่ย
พี่น้อยเล่นแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคล้ายๆ feel ไฟฟ้าไหมตัวนี้เหมือน feel ไฟฟ้าเลยคออะไรพวกนี้เนาะ นะครับแล้วก็ที่น้าแพ้ถืออยู่อ่ะเห็นน้าแพ้อยากพูดมากเลยครับตัวนี้อ่ะ
ไม่ใช่มันสวยมันสวยเรื่อยๆ
เออ
ลูกบิดลูกบิดวินเทจเลยนะดู
เออโอ้
งานงานดีมากของอะไรคาซุกิ
คาซุกิ
เออคาซุกิรุ่นอ๋อรุ่นรุ่นรุ่นพิเศษนี่
อพอลโล รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้เลย
ลูกบิดวินเทจด้วยนะเนี่ยมันมันใช้มันใช้รูแบบเสียบด้วยนะเออเป็นสไตล์วินเทจแล้วเป็นงานหัวโตดูสีดิดูสีเป็นสีพิเศษของเขาอ่ะเออ
อืมอืม อืม โอ้สี กากเพชรมาเลยนะฮะ
ยังจะไม่ลองนะแต่แต่คอเหมือนเหมือนเหมือน
ทุกคนดู
standard เลยนะอืมคอดีมากแต่ชื่อไม่ต้องแต่งเลยเนี่ย
อืม อืมอ่ะเดี๋ยวเราลองติดตามกันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้โปรโมทแน่นอนคาซุกิรุ่นนี้นะครับรุ่นอพอลโลนะครับผม
อ่าเออมันสวยสวย
โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้าน BNK Music Mall นะฮะทุกคนก็สามารถเข้ามาเลือกชมกีตาร์หรืออุปกรณ์ดนตรีได้นะครับ
เออมันสวย ดูดิ
หรือว่าทาง Music Entrance ก็ได้นะครับผมก็ขายสินค้าแบรนด์เดียวกันเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ดูดิ หย่องเหยิงดีหมดเลยงานมันดี